เทรด เอ็ม สิบห้า ล่ากำไรใน Trading View นะครับ ในวันนี้นะครับก็มาสอนตั้งค่าระบบเทรดใน Time Frame เอ็ม สิบห้า นะครับ จาก อี พี ที่แล้วนะครับใน EP หก ก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ สมาชิกของเราถามกันเข้ามาว่าไอ้ indicator ที่แนะนำเนี่ยมันอยู่ไหนใน Trading View นะครับ ถ้าหลายท่านตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ ปัญหาที่จะเจอก็คือหา indicator ตัวนี้ไม่เจอนะครับ เราก็ไปที่ indicator นะครับ ถ้าเราพิมพ์คำว่า envelope นะครับอ่ะ envelope แบบนี้นะครับ เราจะไม่เห็นใช่ไหมครับว่ามันคือ indicator ตัวไหน แต่จริงๆแล้วมันคือตัวนี้ครับซองจดหมายนะครับ คลิกเข้าไป หนึ่ง ครั้งปิดออกนะครับ อ้าว เปิดมาแล้วทำไมมีแค่เส้นเดียวนะครับ เราต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับ มาที่ฟันเฟืองนะครับ ความยาวเลยใช้ค่าเดิมเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าใส่ สิบ มันจะกว้างแบบนี้เราจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดเก้า นะครับ ถ้าใครติ๊ก exponential อยู่ให้ติ๊กออกนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตกลงเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ indicator หน้าตาแบบนี้มา มีกรอบราคาให้เรานะครับ ส่วนเทคนิคที่แนะนำนะครับ ก็คือการเทรดแบบ follow trend แล้วเก็บกำไรที่กรอบด้านบนก็ได้ หรือเก็บตามระยะ ที พี ก็ได้เช่นเดียวกัน อีกหนึ่งปัญหานะครับ บางท่านเนี่ยหา Fibo ในการวัด Risk Reward Ratio ไม่เจอนะครับ ตัว Trading View เนี่ยเขาจะมีตัวนี้นะครับ เครื่องมือในการคาดการณ์และการวัดค่านะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ อย่างของผมเนี่ยดอกจันไว้นะครับ ก็คือสถานะ long นะครับ ก็คือเวลาเราเข้า buy เนี่ยเราก็จะมาวัดระยะ อาร์ อาร์ ได้นะครับ สถานะ short ก็คือวัดฝั่ง sell นั่นเองนะครับ เงื่อนไขในจุดเข้านะครับ เราก็จะไม่ดูไกลมากนะครับ เอาที่บริเวณโซนนี้แล้วกันนะครับ เมื่อกราฟหลุดลงมานะครับ เกิดแดงเขียวแดงนะครับ แต่อยู่ที่โซนห้าม follow sell เราจะไม่ sell นะครับ ก็ต้องปล่อยไปนะครับ หลังจากนั้นเราใช้เงื่อนไขเสริมได้นะครับ หลุดลงมาเส้น lower line นะครับ ปิดแดงเขียวแดงนะครับ เราใช้เป็นจุด take sell ได้นะครับ เปิด position short ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอส แอล ที่เส้นฟ้านะครับ เก็บระยะกำไรเนี่ยสำหรับมือใหม่ก็เริ่มต้นที่ ที พี หนึ่ง เท่านะครับ เมื่อเก็บ ที พี หนึ่ง เท่าเนี่ย เราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยวิ่งมาชน ที พี หนึ่ง เท่านะครับ แล้วก็ดีดกลับนะครับ หลังจากนั้นปิดเป็นแท่งแดงเขียวและแดงนะครับ แล้วก็ sell นะครับ เอส แอล ที่เส้นฟ้าเช่นเดิมนะครับ แบบนี้เก็บกำไร ที พี หนึ่ง เท่านะครับ ก็สามารถทำกำไรได้ที่จุดนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเงื่อนไขฝั่ง sell นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็มีอีกนะครับ แดงเขียวแดงแล้วก็ sell ที่จุดนี้ เอส แอล ที่เส้นฟ้านะครับ อ่า จะเห็นว่ากราฟเนี่ยวิ่งไม่ถึง ที พี หนึ่ง เท่านะครับ จุดนี้ก็ sideway แล้วก็เข้ากรอบมา เมื่อเขาเข้ากรอบมาแล้วเนี่ย เราต้องปิด cut ออเดอร์นี้ทิ้งไปนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะต้องกลับมา test เส้นกลางก่อนนะครับ เพราะว่าเส้นกลางเนี่ยจะเป็นเหมือนเส้นที่ใช้เป็นจุดเติมน้ำมัน หรือเป็นจุดที่เขาชอบกลับมาพักนะครับ เมื่อเขากลับมานะครับ ใกล้เคียงกับเส้นกลางเมื่อไหร่นะครับ แล้วสร้างเงื่อนไขแดงเขียวแดงนะครับ เราใช้จุดนี้เป็นจุด take sell ได้นะครับ อ่าบริเวณโซนนี้นะครับ เมื่อกี้กราฟดีดหายไปนะครับ อ่านี่นะครับ แดงเขียวแดงนะครับ เรา sell ที่จุดนี้ เอส แอล ที่เส้นเหลืองนะครับ เก็บ ที พี หนึ่งเท่านะครับ ก็สามารถทำกำไรได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ กลับเข้ามา retest อีกนะครับ มีแดงเขียวแดงนะครับ แล้วก็ sell นะครับ เอส แอล ที่เส้นเหลืองนะครับ เก็บ ที พี หนึ่งเท่านะครับ ก็สามารถทำกำไรได้นะครับ ขึ้นมา test นะครับ ไม่ผ่านปิดแดงเขียวแดงนะครับ กรณีที่กราฟเนี่ยอยู่ห่างจากเส้นเหลืองนะครับ ให้ เอส แอล ที่ high ของแท่งเงื่อนไขของเรานะครับ แบบนี้นะครับ sell ที่จุดนี้นะครับ เอส แอล ที่แท่งเงื่อนไขแบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บระยะกำไร ที พี หนึ่งเท่านะครับ ก็สามารถทำกำไรได้นั่นเองสำหรับฝั่ง sell นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่ง buy กันบ้างนะครับ เอาโซนใกล้เคียงกับปัจจุบันเลยนะครับ เมื่อกราฟเนี่ยมีการดันราคาขึ้นมานะครับ มีเขียวแดงและเขียวนะครับที่จุดนี้นะครับ ซูมเข้าไปนิดหนึ่งนะ มีเขียวแดงและเขียวนะครับ เราก็เปิด position long นะครับ buy นั่นเองนะครับ เอส แอล ที่ low นะครับ แล้วก็เก็บระยะ ที พี หนึ่งเท่า นะครับ ก็สามารถทำกำไรได้นะครับ เมื่อเก็บกำไร ที พี หนึ่งเท่าแล้วนะครับ เขาทำอีกนะครับ เขียวแดงและเขียว แล้วก็ buy นะครับ เอส แอล ที่เส้นเหลืองนะครับ กรณีที่เงื่อนไขสร้างขึ้นโดยที่ไม่ไกลจากเส้นเหลืองมากนะครับ ก็เก็บกำไร ที พี หนึ่งเท่าได้นั่นเองนะครับ ที่จุดนี้ หลังจากนั้นก็มีการสร้างขึ้นมาอีกนะครับ เขียวแดงและเขียวนะครับ ก็ buy นะครับ แล้วก็เก็บ ที พี หนึ่งเท่า ก็สามารถทำกำไรได้นะครับ ระหว่างทางก็มีอีกนะครับ เขียวแดงและเขียวก็เปิด buy เขียวแดงและเขียวก็เปิด buy นะครับ ขึ้นมาชนด้านบนนะครับ แล้วเขาไม่ผ่านเนี่ย เราสามารถใช้เงื่อนไขแดงเขียวแดง sell ลงมาได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นตรงจุดนี้เขียวแดงเขียวเราก็เปิด buy ได้นะครับ จุดนี้ก็เช่นเดียวกัน สัมผัสเส้นแล้วไม่สามารถหลุดลงไปได้ เปิดเขียวแดงเขียวนะครับ ดันราคาขึ้นไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะงงหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเพราะว่า อาจจะพูดหลายเงื่อนไขพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็อาจจะมีการทำคลิปแยกออกมานะครับ ในเงื่อนไขเสริม แต่เงื่อนไขหลักของเราในวันนี้นะครับ ก็คือลักษณะที่เป็นเขียวแดงและเขียวนะครับ ก็เปิด buy นะครับ แล้วก็มีลักษณะที่เป็น แดงเขียวและแดงเปิด sell นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองเงื่อนไขให้ได้นะครับ เงื่อนไขชัดเจนก็จะมีจุดเข้าที่ชัดเจนและ เอส แอล ที่ชัดเจนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนำระบบไป backtest นะครับ ฝึกฝนให้มากนะครับ อย่ายึดติดกับ win rate หรือ อาร์ อาร์ มากนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดหลาย time frame เราก็สามารถเทรดได้ในทองคำนะครับ เจาะลึกให้เข้าใจพร้อมทำกำไรอย่างยั่งยืน เอาคืนตลาดแบบมีวินัย กดติดตามช่อง ทู เค Trading ไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดเทคนิคทำกำไรในตลาด Forex และทองคำ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณทำกำไรได้มากกว่าที่เคยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ